สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ ที่เต็นท์โอ๋เชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับตัว Isuzu นะครับ Isuzu All New All New สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุก เป็นระบบ push start นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ เกียร์ออโต้นะครับ มีกล้องหลังให้เป็นตัวเพชรเทดนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับผมเป็น วี จี เอส Z อ่าแล้วก็มีระบบ Daylight นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์สองข้างนะครับ เอาถ่ายให้ลูกค้าเห็นครับ นี่ครับผม ถ่ายไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ระบบไฟ Daylight นะครับอ่ะโอเคครับ ตามมานะครับ ตามมาตามมา เดี๋ยวผมถ่ายให้ชมนะครับ ส่วนตัวนี้แม็กก็แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ แม็กขอบ สิบเจ็ด สีสีรถนี่สีขาวมุกนะครับผม ระบบข้างในนะครับ ส่วนระบบข้างในนี่ระบบข้างในนะครับ เป็นตัว กล้อง หลัง แล้วก็ระบบพับ ปรับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าพับเก็บได้นะครับ ผมนี่นะครับผมครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาสาธิตให้ดูนะครับ ตัวนี้กุญแจจะเป็นกุญแจ เป็นกุญแจระบบกระจกไอระบบ push start นะครับ ระบบ push start เนี่ยเอาเอามานะครับ กล้องเข้ามา นี่นะครับ ตัวนี้อ่านี่ครับผม ระบบตัวนี้ระบบ push start นะครับ กุญแจเป็นของกุญแจแบบ keyless นะครับ ผม ตัวนี้มีสองดอกนะครับ มีสองดอกอ่ามีครับอ่าวิธีการนะครับเหยียบเบรกนะครับอ่ากดเครื่อง สตาร์ทได้เลยนะครับ ผมอ่าโอเคครับกล้องตามเข้ามาครับ ตามเข้ามาตามเข้ามา กล้องนะครับ ผมอ่าโอเค ตัวนี้นะครับมีฟังก์ชัน ฟังก์ชันวิทยุนะครับ ฟังก์ชันวิทยุ อ่าครับเก้าหมื่นร้อยสิบกิโลนะครับ ผม แอร์นะครับแอร์เป็นระบบออโต้นะครับ ผมกดออโต้ได้เลยแล้วก็ off นะครับ ผม นี่นะครับ ผมจะสาธิตให้ดู นี่คือระบบกล้องหลังนะครับ กล้องหลังตัวนี้เป็นมาจากโรงงานนะครับ ระบบ ดี วี ดี อ่าเครื่องเสียงจากโรงงานนะครับ ผมอ่าโอเคครับผม ส่วนตัวนี้มีที่ ใส่แว่นตาให้นะครับไฟตัวนี้ติดหมดนะครับ ผมอ่าโอเคครับผม โอเค เดี๋ยวยังไง ยังไงก็คือเปิดแอร์นะครับ เปิดแอร์ก็คือกดออโต้เลยนะครับ กดออโต้เลยออโต้เข้ามา นี่ครับผม เอาวันนี้นะครับ ผมจะพามาชม นี่นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ นี่นี่คือรถรถนะครับ อ่ารถตัวนี้นี่คือ เล่มนะครับ เล่ม อ่าเล่มมือเดียวนะครับ มือเดียวเจ้าของเดียวเนี่ยผมถ่ายให้เห็นนะครับเนี่ยโทษนะครับ ขอนี้หนึ่งปิดทะเบียนนิดนึงอ่าโทษนะครับ ผมนี่คือเล่ม จริง ไม่มีการชำรุดสูญหายนะครับ ที่ผมเคยพูดว่า รถ มีเล่มเดียวชำรุดสูญหายไหมอย่างเงี้ยอ่าโทษนะครับผมส่วนมากจะไม่ค่อยซื้อกันนะครับนี่ครับผม อ่าผมไม่เปิดให้ดูนะครับเปิดเราดูอ่าโอเคนี่รถคันนี้นะครับ รถคันนี้นี่คือระดับที่หนึ่งนะครับไทยพาณิชย์นะครับผมผู้ถือกรรมสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมและผู้ครอบครองก็คือชื่อลูกค้านะครับชื่อลูกค้าชื่อลูกค้า นี่นะครับคือมือเดียวจริงๆนะครับส่วนมากนะครับเวลาเราดูหน้าเล่มนะครับดูหน้าเล่ม เราจะมาดูที่หน้าสิบแปดนะครับหน้าสิบแปดหน้าบันทึกนะครับผม นี่หน้าสิบแปดตรงนี้นะครับนี่รถคันนี้นะครับ คือเป็นรถนะ อยู่ใช้ที่ขอนแก่นนะครับแล้วก็โอนกรรมสิทธิ์จากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนี่ครับเล่มนะครับไม่มีชำรุดสูญหายมีตาประทับนะครับนี่นะครับผมเล่มแท้เจ้าของเดียวนะครับผมอ่าโอเคครับผมและก็ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ผมเปิดให้ดู อ่า book service อยู่ครบนะครับ book service อยู่ครบเลยนี่ครับอ่าเป็นตั้งเลยครับเนี่ยให้ดูเลยนะครับ book service อยู่ครบครับผมนี่วิธีการใช้รถ รถเช็คศูนย์ตลอดนะครับคันนี้เช็คศูนย์ตลอดนี่ครับผมโอเคมีเล่มนะครับเจ้าของเดียวไมล์วิ่งน้อย เก้าหมื่นสองพัน กิโลนะครับได้เกียร์ออโต้รถตัวนี้ออกห้างก็อยู่ประมาณสัก เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เก้าแสน กว่าบาท อ่ะโอเคนะครับ อ่ะ อืมอ่ะโอเค นี่นะครับผมอ่ะปิดไฟปิดไฟนะครับ มาส่องเข้ามาครับ นี่ครับทุกอย่างอยู่ในการใช้งานปกตินะครับผมนี่ให้ชมนะครับ มีกระจกนะครับกระจกส่องส่องแต่งหน้าได้ครับผมโอเคโอเคครับ อ่าอย่าเพิ่ง อ่านี่นะครับอ่ารถนะครับผม นี่ตัวนี้คือตัว ปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับพับได้นะครับใช้งานปกตินะครับ นี่ใช้งานปกตินะครับผม รถที่ร้านจะเช็คก่อนขึ้นจอดนะครับกระจกไฟฟ้าตัวนี้มีออโต้บานเดียวนะครับนี่ออโต้บานเดียว ของอีซูซุนะครับตัวนี้อ่าโอเคนะครับผม กระจกใช้งานได้นะครับสี่บานนะครับผมให้ชมครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บใช้งานได้นะครับผมครบถ้วนครับโอเคนะครับผม นี่อ่าโอเคข้างในสะอาดสะอ้านนะครับมี book service มีเล่มทุกอย่างครบนะครับเนี่ยนี่ครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายตามที่ผมบอกนะครับผม กุญแจนะครับสองดอกนะครับกุญแจสองดอกอ่าอันนี้ขออนุญาตครับผม นี่อ่ะให้ชมนะครับกล้องหลังนะครับชัดแจ๋ว รถสภาพดีมากนะครับคันนี้ไม่มีชนนะครับผมรับประกันนะครับไม่มีเฉียวไม่มีชน ไม่มีเฉียวไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นอ่านี่ครับผม กล้อง อ่าโอเคครับเอาชมรอบคันชมรอบคัน ชมรอบคันนะครับตามมาครับตามมา กล้องตามมาครับตามมาตามมาตามมา ตามมาตามมาตามมา ตามมาครับตามมา อ่ะ นี่ครับ ดูเลยครับเนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับคันนี้ ออกที่ชีวินนะครับ ชีวินอีซู นี่ครับตัว Z เพชรเทสนะครับโอเค นี่ครับกล้องหลังนะครับกล้องหลังโอเคนะครับ นี่ มาถ่ายตรงนี้ครับ ใส่ตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม โอเค ท้ายเดิมนะครับ เปิดกระบะหลังให้ดูเลยครับ ไม่มีอะไรนะครับผม เอาคราบธรรมดาครับ คราบธรรมดาครับผมโอเคครับ ให้ดูเลยนะครับ โอเคนะครับผม ถ่ายรอบคันมาครับ กล้องเดินตามมาครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับคันนี้ นี่นะครับสี่ประตูชมภายใน ภายในข้างหลังครับ ข้างหลังเบาะอยู่ในสภาพสวยงามนะครับผม ให้ชมเลยนะครับ โอเคมีที่แขวนสัมภาระด้วยนะครับ โอเคครับ นี่ตรงนี้ฝาท้ายนะครับฝาท้าย ฝาท้ายถ่ายให้เห็นนะครับ กระบะหลังนะครับไม่มีแกะนะครับ นี่คือเดิมนะครับผม ตรงนี้เดิมหมดนะครับเดิมนะครับไม่ต้องแกะครับรับประกันครับผม ถ้าไม่เดิมยินดีซื้อคืนครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเดี๋ยวยังไงอ่ะโอเคเดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์ครับผม พาชมเครื่องยนต์ครับ โอเค พาชมเครื่องยนต์ ครับ ก็ชุบ นะ ต้องถ่ายเขาเห็นครับโอเคนะครับ นี่นะครับ เพจเดิมนะครับผมเพจเดิมจากโรงงานนะครับ ชมนะครับแก้ม แก้มเดิมนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ ดูเลยครับผม สวยๆนะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ ชมกันเลยครับ ไม่วิ่งน้อยวิ่งแค่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับคันนี้ ครับผม โอเค นี่นะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ รอยจุดทุกจุดนะครับ รอย mark รอยอาร์คจาก คิว ซี นะครับผม ชมเลยครับเดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆตัวนี้เป็นเครื่องยูโรสี่นะครับยูโรสี่ครับผมเครื่องยูโรสี่ อึดทนนะครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวสุดท้ายนะครับผม เครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวสุดท้ายนี่ครับให้ดูเลยนะครับ พวกกรพวกอะไรอยู่เดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่อะไรต่างๆฝา การเดินนะครับอ่ะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ เต็นท์โอเชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับ อ่าส่วนช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง แปด สาม ห้า เก้านะครับผมแล้วก็ทางไลน์นะครับไลน์ก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง แปด สาม ห้า เก้านะครับและก็ทางเพจ Facebook ฝากด้วยนะครับโอเชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม ส่วนที่อยู่นะครับถนนขอนแก่นเชียงยืนนะครับผม search Google Map ได้นะครับโอเชียงยืนคาร์เซ็นเตอร์ขึ้นมาแน่นอนนะครับหรือถ้าใครด่วนโทรหาผมได้นะครับศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สอง แปด สาม ห้า เก้า นะครับ รถคันนี้อีซูคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองพันห้า ตัว push start ราคาก็อยู่ประมาณ รถป้ายแดงนะครับ เก้าแสนกว่าๆกับล้านนะครับผมส่วนของผมนะครับผมขายอยู่ที่ สี่สี่เก้า นะครับราคาหน้าร้านนะครับผมใครสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับท่านที่รับฟังและชมนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ